เบิ่งพุ่นให้เบิ่งก่อน ผมมาเด็ดยอดมันออกแล้วก็มาลิใบนะครับพุ่นน่ะ โอ้ สุดยอดแฮง <laughs> พุ่น โอ้ย มาแล้วครับเด้อ เก็บผักหวานนำกันครับ เทื่อแรกของปีนี้ครับ 1 มีนา สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันอยู่นาครับนี่ครับ พาพี่น้องมาเก็บผักหวาน อุ้ย กำลังงามเลย
สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเก็บผักหวานจ้า
ยอดงามๆเลยพี่น้องครับ เบิ่งพุ่นให้เบิ่งก่อน ผมมาเด็ดยอดมันออกแล้วก็มาลิใบนะครับพุ่นน่ะ โอ้ สุดยอดแฮง <laughs> พุ่น โอ้ย มาแล้วครับเด้อ เก็บผักหวานนำกันครับ เทื่อแรกของปีนี้ครับ 1 มีนา 2567 ยอดอวบๆเลย มันเป็นยอดใหญ่ๆ อันนี้ผมมาลิใบออกกับแม่ครับ ลิใบแล้วก็มาหูดออก เกิดดีดี ของพี่น้องท่านไหนบ่ทันเกิดก็ลองไปอันหูดใบมันเด้อครับ หูดใบมันออก หูดใบออกเบิดแล้วมันจะได้แตกตามา งามแฮง เต็มต้นเลย มาเก็บช่วยกันค่อยสิแล้วไว แกงใส่ไข่มดแดง สุดยอด
นะ งามแฮง ไม่ต้องเอาหัวปะนะ
กัปตันเป็นอีหยังบัด พุ่นเบิ่ง <laughs> กัปตันแล่นไปแล่นมาอยู่บัดนี้ ป๊าดโธ่ สิเบิ่งยอดนี่ ปึ๊บ ต้นเดียวได้แกงหม้อใหญ่แล้ว อยู่นามีอยู่หกเจ็ดต้นนะครับ
ยอดอวบคักดูดิ
<laughs> บ่ได้หดน้ำนะครับนี่ เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นผักหวานป่าตามธรรมชาติ เพราะแม่เราจ่งไว้ จ่งไว้พอได้กิน แต่กี้อัน มันเป็นต้นบ่ใหญ่ปานนี้เด้ แต่ผมเฮ็ดยูทูบมานี่ก็หลายปีแล้ว มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อย เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยนะครับ โชว์หน่อย โอ้โห โคตรอวบพี่ อ๋อ งามเลย เก็บออกให้มันเบิดแล้วครับ เพราะว่ามันค่อยสิได้แตกยอดใหม่ดี ลิใบออกเลยเด้อครับเด้อ ค่อยสิเกิดยอดงามจั่งซี้ บ่ต้องย้านมันตายดอก เดี๋ยวมันก็แตกยอดใหม่ เดี๋ยวคันมีโอกาส ผมได้มาเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังอยู่นี่เนาะ อยู่ทางนั้น ผมก็สิเอาผักหวานมาลงปลูกแบบจริงๆ จังๆ พอได้เก็บไปขาย โอ้ สุดยอด สงสัยแม่มาเบิ่งตอนนั้นมันยังบ่ทันใหญ่บ่ แม่เลยว่ามันน้อยๆ นึงว่าซั่น วันนี้พ่อโทรไปบอกครับ เลยได้มาเก็บ ก็ประมาณนั้น 10 กว่ามื้อนี่แหละครับ แตกยอดหลังจากที่เฮาเด็ดใบออก มันก็แตกยอดแบบนี้เลย งามแฮง โอ้ย แต่ยอดอวบๆ สดๆ จากต้นแบบนี้แซ่บกว่าตลาดแน่นอนพี่น้องครับ เพราะว่าของตลาดเนี่ย มันอยากค้างคืนอันนั่นไปแล้ว มันก็เลยยอดมันอยากแข็งแหน่จักหน่อย คันเฮาเก็บสดๆ นี่มันอ่อนครับ สดๆ จากต้น <laughs> พุ้น ยังเต็มต้นคือเก่าอยู่ครับ เก็บตั้งโดนแล้ว ว่าทุกปีที่ผมเก็บนะพี่น้องครับ ยอดมันเนี่ย คันยอดมันแตกขึ้นไปแบบนี้ ผมสิจ่งไว้ ผมอยากให้ต้นมันใหญ่อยู่นะ ให้มันสูงขึ้นจักหน่อยกัน ถ้ามันสูงกว่านี้ก็สิหักยอดมันไว้ บ่ให้มันสูงกว่านี้ มันสิเก็บยาก เก็บเบิดบ่ล่ะ เต็มต้น นี่ เต็มต้นเลย ข้างล่างก็มี คิดพ้อแต่กี้ตอนสมัย 30 กว่าปีขึ้นหลังไปเก็บกับแม่ ยังเรียนอยู่ ป.1 ป.2 ไปเก็บอยู่นำป่าหลายเด้ แต่กี้บ้านผมก็ได้ บ่อึดคือแบบนี้ ซุมื้อนี้ความเจริญเข้ามา ผักหวานก็เริ่มน้อย ของป่าก็เริ่มน้อย เห็ดก็บ่มีในบ้านผมก็ได้ พอได้หานี่ก็มีแต่หน่อไม้ หน่อไม้ยังหลายอยู่ครับ ยอดอวบมากพี่ มีอีกต้นหนึ่งผมบ่ทันได้รีใบออก พุ้นอยู่ทางโพ้น พุ้นข้างป่ากล้วยเก่าทางพุ้น ยังต้นหนึ่ง เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวค่อยสิมาริใบออกให้มันเกิดนำกัน เคิ่งตาละต้นเดียว สดๆ จากสวน อันนี้แม่นยอดนี่อวบแฮง หอมขนาดเลย สุดยอด โอ้ ลมเย็นดีขนาดเลย เบิ่งทางนี้ครับ โอ้ ยังต้นนี้ ต้นใหญ่ต้นนี้ผมก็บ่ทันได้รูดใบ สองต้น ยังสองต้นนี่ บ่ทันได้รูดใบ โอ้ ฮะ ทางที่ครับพี่น้องครับ ขออนุญาตถ่ายรูปภาพหนึ่ง จัดการ เก็บเอาแต่ยอดใหญ่ๆ แล้วรอบหน้าเขาจะมาเก็บใหม่ครับ จะได้เกิดแบบต่อเนื่อง ยอดนี่ นี่ ปีนี้บักม่วงป่าบ่เป็นหมากครับ ดอกเหี่ยเบิด เอาไปเบิ่งทางพี้ครับ ต้นนี้ก็เด็ดไว้ โอ้ เทิงๆ กันจะเอาได้บ่ กองหรอบ่ จะหักไหม ดูพี่น้องครับ
ยอดงามแฮงอยู่
งามแฮง
โอ้ย ต้นนี้นะ
เอา เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกันนะครับเด้อ งามแฮง เอา จัดการ ปึ๊บ
ต้นนี้อวบเนี่ย ได้เลยได้ไหม
เดี๋ยวจะเพิ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ มาเก็บพี่ก่อนนี่ มาเก็บน้ำมัน <laughs> สุดยอด งามคัก มีแต่ยอดอวบๆ
เกิดสูงอะ คนเห็นตัวเตี้ย
เพราะว่าอันบ่ได้ตอนมันลงเนี่ย มันก็อยากสูงแหน่
มีแต่ยอดอวบๆ อยู่ข้างเทิงแต่เอาบ่ถึง
กองเอา
แต่คนตัวเตี้ย
ยอด
เห็นบ่เสีย เอาให้
โอ้โห โถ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  งามแฮง นี่กำลังแตกยอดแล้วนี่ อีก 3-4 มื้อก็ได้เก็บแล้วล่ะ แต่ว่าอยู่ข้างบนนั่นเต็มเลย
เออ ต้องกองลงมาเอาอะ
โอ้ จะหักไหมนี่ ย่านหักไหม ต้องเอาบันไดมาเก็บเอาบ่นี่ บ่ได้ เทิงๆ บ่ได้เลย เพราะมันคาเครือไม้ มันบ่คาเครือไม้ มันกองลงอยู่นี่ มา เอาเบิ่งต้นทางพี้ครับ กำลังแบบแตกยอดเต็มเลย
โอ้ ต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็มี ดูสิ
ย้อนแสงมามึง เก็บแต่ยอดอ้วนๆ ยอดอวบๆ อีกบ่กี่มื้อก็ได้มาเก็บอีกต้น เก็บผักหวานยามเช้าๆ เอา สุดยอดครับ เอาพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็สิฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บผักหวานอันต้นนี้ต่อก่อน มันสิแดดฮ้อน โอ้ เบิ่งผลงานมัน <laughs> นี่ สุดยอดว่ะ โอ้ แต่สะออนแฮง เอา นี่มีแต่ยอดอวบๆ ยอดใหญ่ๆ เอา ค่อยพ้อกันมื้อหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ